สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะไปสรุปผลคลิปเมื่อวานนะครับ ก็ให้ตัวเต็งไปสองคู่นะครับ เป็นคู่ พี เอส วี กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็วิเคราะห์ผ่านคลิปทั้งคู่นะครับ ก็จะจบที่ พี เอส วี ชนะ ห้าสอง นะครับ แถม บาเยิร์นนะครับชนะ สองห้า นะครับ ก็ถือว่ากินเต็มไปทั้งคู่นะครับ บอลเต็งเมื่อวาน แถมสเต็ปนะครับ ก็แตกไปด้วยนะครับเมื่อวาน เพื่อนๆที่ติดตาม ทางเว็บไซต์ Thscore ก็ได้สเต็ปแตกกันไปนะครับ แล้วก็ Facebook ของผมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ได้ลง ไว้ในเว็บไซต์ Thscore แล้วก็ Facebook ของผมเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นเต็งสูงคู่เฟยนูร์ดนะครับสองครึ่งครบสาม กับเต็งสูงเวลาแกรมนะครับ ก็สามลูกนะครับ ก็โปรแกรมบอลค่อนข้างเยอะนะครับ แต่วันนี้ บอลจะเตะไวนะครับ ผมก็จะวิเคราะห์ทีเดียวสองคู่เลยนะครับ วันนี้นะครับ เป็นลีกเบลเยียมนะครับ เวลาแกรมนะครับ ก็เจอกับเก้งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับราคา ราคาเปิดมาที่ สองลูกครึ่งควบสามนะครับ ไหลไปสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ ก็ถ้าเป็นสเต็ปนะครับ เพื่อนๆกดราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเต็งนะครับ เพื่อนๆรอเตะสักสิบนาทีนะครับ กดบอลสดนะครับ สูงไปที่สามนะครับ เราก็จะไปดูสถิตินะครับ เจ้าบ้านนะครับชูเต้เวลาแกรมนะครับ ก็แข่งสิบสองนัดนะครับ ชนะสามเสมอสี่แพ้ห้านะครับ สกอร์ได้ถึงสิบเก้า ลูกนะครับ แข่งเพียงสิบสองนัดนะครับ เสียยี่สิบหกนะครับ ก็ถือว่าเสียค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนได้ก็เยอะนะครับ แสดงว่า สิบสอง นัดก็คือจะมีประตูทุกนัดนะครับ ส่วนลาซิ่งเก้งนะครับ ก็แข่งสิบสองนัดเช่นกันนะครับ ได้ยี่สิบเอ็ดเสียยี่สิบนะครับ ก็ สกอร์ได้เสียค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้นะครับผมฟันธงให้อยู่สูง คู่เวลาเววาเลแกรมนะครับ สถิติที่เจอกันมาก็จะเป็นสามลูกซะส่วนใหญ่นะครับ จากห้านัดนะครับ ที่ผมดูนะครับ ดังนั้นนะครับ ราคาสูง สามปลอดภัยนะครับ แต่ต้องรอกดตอนบอลสดนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ จะเป็นคู่ระหว่างสปาร์ต้า รอตเตอร์ดัมนะครับ พบเฟยนูร์ดนะครับ ก็คู่นี้นะครับ ราคาเรทเปิดมาที่สามนะครับ แต่ตอนนี้ไหลลงไปสองลูกครึ่งควบสามครับ แต่ผมก็ไม่กลัวนะครับคู่นี้ เพราะว่าอาจจะเป็น ที่เฟยนูร์ดอาจจะบุกหน้าเดียวนะครับ เพราะว่าสปาร์ต้าเขาจะอยู่ อันดับรองบ๊วยครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่บุกหน้าเดียวแน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้สปาร์ต้ามาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับคือแผนเดียวกันเลยนะครับ คือปล่อย กองหน้า ตัวเป้าไว้ทั้งคู่นะครับแถม ต้องการบุกแรกแน่นอนนะครับสปาร์ต้าเขาต้องการแต้มนะครับ ไปดูที่ตารางคะแนนนะครับ ก็เฟเยนูร์ดนะครับแข่งเพียงเก้านัดนะครับเขาได้ถึงยี่สิบห้าลูกนะครับเสียสิบสามนะครับ ส่วนสปาร์ต้านะครับได้ได้แปดนะครับเสียสิบแปดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าสปาร์ต้าอยู่บ๊วยรองบ๊วยขนาดนี้นะครับต้องการแต้ม ส่วนเฟเยนูร์ดนะครับต้องการแต้มแข่งน้อยกว่าด้วยนะครับ อาจจะดีดขึ้นที่สามเลยนะครับ ดังนั้นนะครับมีแน่ๆนะครับสกอร์วันนี้นะครับ ไม่จบ ศูนย์ศูนย์ แน่นอน ดังนั้นนะครับวันนี้ผมฟันธงให้อยู่ สูงเฟเยนูร์ดนะครับกับ เวเรเกมนะครับก็ เตะไวหน่อยนะครับวันนี้ผม เจ็บคอนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ได้ลงสเต็ปไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในเว็บไซต์ Thscore แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับช่องทางเว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอให้แตกอีกนะครับ